สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันใหม่แล้วนะ ตอนนี้เล่นเก็บสะสม เลมอนนะครับ ถึงตีสองกว่าๆเกือบจะตีสามนะครับ เพื่อที่จะแลกชุดกบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาของชุดกบก็จะมีกิจกรรมถึงวันที่สิบห้าเอ้ยไม่ใช่สิสิบสอง สิงหาคมนะเดือนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนที่ได้ดูคลิปหรือรู้ข่าวก็มาสะสมนะครับ ก็ตกไม่ยากนะครับ นี่ครับเลมอนนะ ผมมองเป็นแตงโมนะครับ เพื่อนแค่อ่านว่าเลมอนนะอ่านว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมเรียกแตงโมนะฮะ เราเก็บแตงโมสิบชิ้นนะครับสิบชิ้นก็สามารถแลกคูปองนะครับ คูปองได้หนึ่งใบนะครับ คูปองสิบใบสามารถที่จะแลกชุดกบได้นะครับ แล้วก็คูปอง เจ็ดใบแลก หมวกกบได้นะครับ มีสองชุดนะครับ หมวกกับชุด ส่วนวิธีเปลี่ยนสีนี่ผมไม่รู้นะครับ เปลี่ยนยังไง ยังไม่แน่ใจน่าจะเป็นช้อยสี่นะฮะ และเขามีข้อกำหนดด้วยนะครับว่า หนึ่งวันหนึ่งตัวละครสามารถที่จะ แลกคูปองได้แค่หนึ่งรอบนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนส่วนใหญ่ก็เลยมี ไอ ดี อื่นนะครับ หรือมีเพื่อนเนี่ยก็จะมาให้เพื่อนเนี่ย สร้างตัวละครที่มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดวของให้ตัวละครนั้นแล้วก็แลกนะครับ แล้วก็เดวของคืนมานะ แล้วก็ลบตัวละครนะครับ แล้วก็สร้างใหม่นะฮะ โดยไล่ชื่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้วิธีนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็แลกไม่ได้แล้วนะ ต้องรอวันใหม่นะฮะ นี่นะครับแลกไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะ แลกตัวละคร เพราะผมมีสองเครื่องนะมันก็สบายนะครับ เดี๋ยวจะเดล ความจริงเดลสิบชิ้นนะครับ ให้ตัวเด็กนะครับ เดี๋ยวให้ตัวเด็กไปแลก เมื่อตัวเด็กไปแลกเสร็จแล้วก็มาเดลคืนนะครับ เมื่อกี้ให้เลมอนเกินไปสิบชิ้นนะครับ พอดีไม่ได้แยกกองนะ ก็กดนะ เดี๋ยวผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ จะแลกจนครบนะครับ จนหมดนะฮะ เพราะว่าพอหมดเนี่ยผมก็สามารถที่จะแลกชุดกบกับหมวกกบได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปนะครับที่ผมจะแลกก่อนนะครับ จะเสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็ปั๊มตัวมาเพื่อแลกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ตอนนี้ก็มีสิบแปดใบนะฮะเดี๋ยวจะแลกชุดกับหมวกนะครับคราวนี้เรามาดูชุดกับหมวกใน ในตลาดฝากขายก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้คนก็มา ล่านะครับล่า แตงโมนะแตงโมเพื่อมาแลกชุดนะครับ วางขายกันให้เกลื่อนเลยนะครับ ชุดก็ออฟไม่ดีอะไรนะแต่ว่าใส่แล้วก็น่ารักดีนะครับ ราคาก็ แล้วแต่เขานะ แต่อยู่ต่ำๆก็ประมาณนะครับห้าแสนนะถูกๆก็ประมาณแสนกว่านะฮะ สีเหลืองหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ผิดนะเพราะเลือดน้อย แต่คนเราไม่ใส่ไปตีอยู่แล้วนะครับเราใส่สวยๆงามนะเพราะนั้นถ้าชอบก็ซื้อนะครับ เพราะว่า สีเหลืองถือว่าถูกนะ เนี่ยนะครับ คราวนี้ก็มีหมวกด้วยนะครับ เข้าชุดกันมีสองชิ้นนะครับ ผมไม่ได้กะทำมาขายนะกะทำมาใส่นะ สีแดง สีฟ้านะครับ สีม่วง เยอะนะครับเยอะ หมวกก็อยู่ในราคาสองแสนนะเพราะว่าใช้คูปองประมาณ เจ็ดใบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแลกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับ เอคุณ ชื่อนี้เขา ไม่รู้จักพอนะฮะ เมื่อกี้เห็นเขาวนเวียนอยู่แถวโต๊ะนะแล้วเอานู่นนี่มาขายเนี่ยผมก็ มาขายผมสองรอบผมก็สงสัย ก็เลยให้เขาไปแสนนะครับ เขาไม่รู้จักพอนะเอามาขายนู่นขายนี่นะไม่รู้อะไรกันเยอะ บอกไปก็ไม่เข้าใจนะ ให้ตังคนง่ายกันเงี้ยนะฮะไม่รู้จักพอนะครับ อ่ะนอกเรื่องเรามาเข้าเรื่องต่อนะครับ อันนี้จะแลกนะครับแลก แลกจะอยู่ข้อสามนะครับ จะแลกชุดก่อนนะครับ แลกกบมาแล้วนะกบ ต่อไปแลกหมวกทีเดียวเลยนะ ไม่ดูสีทีเดียวนะครับ โอ้โอ อ๋อเป็นสายนะหมวก ก็ต้องเป็นสายนี้สินะครับ เรียบร้อยนะ บ้าเจ้า ได้ของถูกที่สุดซะด้วย นี่หรือชีวิต พูดถึงของถูกของถูกก็มานะแหมจะได้เป็นพวกสีม่วงสีแดงสักหน่อยนะ แหมเข้ากับผมทีเดียว เหลืองทั้งตัวนะครับ อีเวนต์พวกนี้เขาจะมาปีละครั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหมือนอีเวนต์ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็ทำเข็มขัดน้ำแข็งอะไรนะฮะแล้วก็หมดไป แล้วก็มีอีเวนต์พวกกล่องพวกกล่องของขวัญที่จะมาเรื่อยๆนะครับอีเวนต์จากการ drop monster เนี่ย ส่วนอีเวนต์ชุดกบนี่ก็ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับหมดเขตนะครับ ตัว เอ็น พี ซี ลับก็จะหายไปตัว monster drop ก็จะหายไปนะครับ ส่วนจะมีชุดกวางเรนเดียร์นะผมว่าคงจะมาช่วงคริสต์มาสนะครับคือปีใหม่นะฮะ อ่ะก็จบนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปไล่มาตอนนี้ก็ตีสามกว่าแล้วเดี๋ยวก็จะพักผ่อนนะเพราะว่ามัวแต่ไปหาของมาเพื่อจะมาแลกให้ครบชุดแล้วคือชุดกับหมวกนะครับ ก็มาลากกันนะครับหรือจะมาสะสมชุดก็ตามสะดวกนะครับขอบคุณครับ มาต่อท้ายอีกสักนิดนึงนะครับพอดี พอดีสงสัยเรื่องข้อสุดท้ายคือการเปลี่ยนสีผมผมก็ยังไม่ได้ ลองก็เลยลองศึกษาในเว็บดูเมื่อกี้นะครับ ก็เลยเอามาต่อท้ายสักหน่อยเดี๋ยวจะงงกันนะครับ ชุดสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับคือแลกยังไงคุณก็จะได้ชุดสีเหลืองกับหมวกสีเหลืองนะฮะถ้าคุณไม่เปลี่ยนสีนะครับส่วนการเปลี่ยนนี่จะเป็นการสุ่มหรือยังไงผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เดานะฮะเดา ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนก็ข้อสุดท้ายนะครับ นี่นะฮะ เขาจะบอกว่าใช้ยาเปลี่ยนสีผม บี เอ ซี อะไรนะสองขวดนะฮะเปลี่ยนหมวกนะ แล้วก็ มีสองช้อยนะฮะแล้วก็ยาเปลี่ยนสีผม เอ็ม วาย เอส เนี่ยหนึ่งชิ้นนะหนึ่งขวดนะ มันมีความแตกต่างกันที่ ตัว ศัพท์แปลว่าอะไรผมไม่รู้ด้วยสิ S P A C I A L อะไรเนี่ย นี่เหมือนมีชื่อ เอ็ม พี ซี นะ อ้าว ส่วนด้านล่างก็เป็นของ ชุดนะครับข้างบนเป็นหมวกนี่มีชุด ก็ใช้สี่ขวดแล้วก็สองขวดนะ ส่วนไอเทมที่ใช้เปลี่ยนก็คือยาย้อมสีผมนะครับ นี่นะครับสองชิ้นนะนี่นะครับ ราคาเก้าสิบเก้านะฮะ ก็ประมาณหนึ่งแสนห้าอย่างมาก อย่างต่ำก็หนึ่งแสนนะ หรือว่าสุ่มได้จากกล่องนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวไปดูในตลาดนะ ผมเดาว่ามันสุ่มนะ ถ้ามันเลือกสีได้คงจะสบายนะแต่คิดว่าสุ่ม อันนี้สองชิ้นนะครับ สองชิ้นเปลี่ยนหมวกนะ สี่ชิ้นเปลี่ยนสีชุด ถูกสุดก็อยู่ที่ สองชิ้น หกหมื่นนะครับ ผมเดาจากราคามันถูกเนี่ย มันเดาได้ว่าอาจจะเป็นสุ่ม แต่ถ้าอีกชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นเลือกสีได้ มั้งนะ ผมมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน อยากจะเอาที่มันเลือกสีได้นะ อีกอันหนึ่งก็คือ เอ็ม วาย เอส ที ไอ ซี อันนี้นะครับ ก็มีคนขายอยู่ ห้าขวดสี่แสน เราใช้แค่สามขวด ที่เหลือก็ขายขวดละประมาณหนึ่งแสนนะครับ <coughs> มีตังอยู่ เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะครับ จะซื้อแบบ หนึ่ง สอง สาม เสียเงินสามแสนนะ <coughs> จะไปลองนะครับ เอาไปลองหมวกกันหนึ่งชุด เดี๋ยวจะผิดพลาดประการใดเดี๋ยวผมจะเสียตังค์ฟรีนะ ผมก็ไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องข้อมูลซะด้วยสิอ่ะ ถอดหมวกมาแล้ว ไปดูกันนะครับ ปิ้งปอง อ้าว ทำอะไรอ่ะ นี่เหรอ กลายเป็นสีเขียวนะครับ สรุปว่าสุ่มนะครับ ถ้าสุ่มนี้เอา B ดีกว่าไหม เดี๋ยวจะไปใส่ชุดนะครับ คราวนี้จะแลกเพื่อเอาชุด บางทีนี่ค่าสีนี่เอาไปซื้อชุดได้เลยมั้งครับเนี่ย ปิ้งปอง เขียวนะ อ้าว ไม่ได้เหรอ ถอดชุดก่อนป่ะ อ้าว อย่าบอกซื้อผิดนะ อับอายเชียว โอ้ คนนี้ก็ไม่รู้จักพอนะครับ คนก็กำลัง ศึกษาเรื่องส่งเรื่องสี คุณจะเอาอะไรมาขายผมเนี่ย ให้ตังค์ไปแสนหนึ่งคุณก็ไม่รู้จักพอ เออ ไม่เข้าใจจริงๆมนุษย์ ไอ้ผมก็ กำลังมึนๆอยู่กับการแลกสีนะครับ สี่ แล้วผมก็ผมก็ซื้อมาถูกนะ อ่ะ อันนี้มีหนึ่ง ไอ้หรือจิ้มผิด นี่ อ่ะ สี่ชัวร์ อ่ะ น่าจะได้ ผมจิ้มผิดเองนะครับ ขออภัยด้วย อ่ะ สีพวกนี้มันก็น่าจะมีขายนะ ฟอกบเนี่ยนะ เดี๋ยวลองไปดูใน ใน เออ ในอะไรอ่ะ ใน ตลาดฝากขายซิมีไหม นี่นะ F R O G อ่ามีสีนะแต่เป็นสีหมวกนะครับ อือหือ สีม่วงนี่ขาย สามแสนนะครับ ซื้อหมวกดีกว่าอย่างเงี้ย ถูกกว่ากันเยอะนะครับ สรุปว่ามีสีขายด้วยนะครับ นี่น่าเป็นสีเขียว ชุดน่าจะเป็นขวดอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้น่าเป็นหมวกนะ หมวก โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำใส่ชุดนะครับ ไม่ขายนะ อ๋อ ไม่ใช่สีม่วงนะ ออกเป็นสีเขียวๆนะฮะ สีน้ำเงิน น้ำเงิน ดูว่าสีเหลืองดูจะสวยกว่านะครับ <laughs> อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดการเปลี่ยนแปลงมา เดี๋ยวมันจะวุ่นวายกันไปใหญ่ เดี๋ยวจะคลิปยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณครับ เรื่องการแลกสีก็เข้าใจแล้วนะ เมื่อกี้ที่ผมแลกไม่ค่อยได้คือผมกดผิดนะ จิ้มผิดนะ จะแลกสีอะไรเนี่ยก็โอ้โหบางทีก็ ก็พอกับซื้อนะ ซื้อชุดนะครับ ถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็ซื้อเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าสีนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่ม ถ้ามีตังค์แล้ว ก็ขายชุดสี สีเหลืองนี่จะขายถูกนะครับ เห็นตลาดถ้าขายร่วมหลักแสนเองนะครับ เพราะว่าได้มาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว สีเหลืองนี่ควรจะได้ทุกชุดนะ ส่วนใครที่ต้องการจะ จะเปลี่ยนสีก็คงต้องซื้อยาเปลี่ยนสีผมมาลองนะครับ ขอบคุณครับ คราวนี้พอจริงๆละ